สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เอ่อ เราก็จะมาเล่าเรื่องของเอ่อ คุณป้าคนหนึ่ง จากประสบการณ์ชีวิตของคุณป้าเนาะ ป้าแกก็อยู่นี่มา เอ่อประมาณเกือบสามสิบปี อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะที่เอ่อเรื่อง เลวร้ายในชีวิตของป้าเนาะ ป้าแกก็อยู่กับลุงมา เขาแต่งงานกันมาก็ ก็นานอ่ะเนาะ แต่งงานมาที่แรกแต่งงานตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเขายังไม่ใช้ เออแกบอกว่าแกไม่ยังไม่ต้องใช้วีซ่านะ แกว่าแล้วก็แกยังไม่ได้ แกมาแล้วแกแต่งงานแล้วอยู่กันที่ประเทศไทยก่อน ถึงจะ ย้ายมาที่นี่ตามสามีมาเนาะ แกเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่แกมา ที่นี่เนาะ แกก็เจอคนไทย เอ่อ มากมายแต่คนไทยสมัยก่อนเขาก็คนไทยที่นี่เนาะที่ที่เจอกันที่เยอรมันเนี่ยสมัยก่อนแกเล่าให้ฟังว่า ทุกคนมันก็มันก็ดีนะ ป้าก็จะมีฟาร์มเป็นคนไทยมากมายที่ว่า คือป้าชอบทำอาหารทำกับข้าว ชอบเลี้ยงอาหารแบบบรรดาสาวไทยทั้งหลายที่แกรู้จักแก ถ้าแกรู้ถ้าแกเจอใครที่แบบว่า เออคืออันนี้ในด้านดีของป้าเนาะจะจะเล่าถึงด้านด้านดีของคนไทยที่นี่ก็มีเหมือนกันนะสำหรับด้านดีก็คือของป้า แต่ด้านที่ไม่ดีคือที่ป้าแกประสบการณ์มากับน้องคนหนึ่งที่ทำกับป้านะคะ ป้าก็จะทำอาหารเลี้ยงเขาว่าอาหารไทยที่ที่เนี่ยบางทีบางอย่างมันก็หากินยากเนาะอย่างเอ่อ น้องๆที่เขามาบางครั้งบางอย่างเขาก็ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยป้าก็จะเชิญไปกินข้าวที่บ้าน ลุงก็จะใจดีป้าเอ่อลุงแกก็เกษียณแล้วเนาะก็เป็นผู้ชายแก่ใจดี ก็จะเชิญคนไปกินที่บ้านลุงก็ชอบแบบว่าเออสนุกสนานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมีคนมากินข้าวที่บ้านนั่งคุยกันเออเห็นป้านั่งคุยภาษาไทยกับคนไทยด้วยกันลุงก็มีความสุขเออนี่ก็เป็นเป็นชีวิตหนึ่งนะ ลุงแกก็มีความสุขป้าแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ไปคุยกันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเออ ก็ชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย มาตลอดบางคนก็จะใจดีเออซื้อของมาให้ป้าทำ แล้วก็มากินกันก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วงสุดสัปดาห์เนาะ ช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะที่นี่วันอาทิตย์ทุกอย่างก็ปิดหมดเนาะก็จะเอ่อถ้าจะให้ดีก็คือจะเลี้ยงกันวันเสาร์ก็อาจจะเมาบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็คือวันอาทิตย์ก็นอนพักผ่อนนี่คือชีวิตของคนที่นี่เนาะ แต่ มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ป้าเขา ได้รับมา ป้าบอกว่าป้าทำอย่างนี้มาเป็นสิบปี ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะว่าน้องๆ ลูกๆหลานๆที่เข้ามาในบ้านแกมากินข้าวกินอะไรที่แกทำให้กิน แล้วก็บางคนก็ซื้อเข้ามาไม่ได้แกทำให้กินคนเดียวเนาะ บางคนก็ซื้อเข้ามาเพราะของที่นี่ของไทยมันแพง ก็ซื้อเข้ามาให้ป้าทำให้กินบ้าง เพราะป้าแกก็มีฝีมือเนาะ ก็ทำให้กิน เอ่อ กินกันอะไรกันตามสบาย มีวันหนึ่ง มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ มีวันหนึ่ง ป้าเดินไป เอ่อ ที่สถานีรถไฟ แล้วป้าก็ไปเจอ เอ่อ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาทักป้าคือน้องเขาเพิ่งมาใหม่เนาะ ก็เข้ามาทักป้าหนูไม่รู้จักใครเลย หนูเหงามาก อะไรประมาณเนี้ย คุยกันไปแล้ว ป้าแกก็สงสารเนาะ เออ พูดภาษากับสามีก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เอ่อ ป้าแกก็ไม่ได้ว่าพูดกับสามีรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ คือแบบ เอ่อ คนแก่ก็คืองูๆปลาๆก็คุยกันไป แต่อาศัยความเข้าใจกัน เธอเข้าใจฉัน ฉันเข้าใจเธอ เอ่อ อ้าปากที่จะพูด เอ่อ คำนี้ แต่พูดผิดอีกคำหนึ่ง สามีก็เข้าใจ ประมาณนั้น ป้าแกก็สงสารเนาะ ก็เออ เนาะ หนูมาบ้านป้าไหม มากินอะไรกัน หนูเหงา หนูเครียด หนูก็มาบ้านป้าเนาะ ก็มา มาบ้านป้า มาคุยกับป้า คุยกับลุง คุยกับลุงนี่ก็คุยรู้มั่งไม่รู้มั่ง เพราะเด็กมันเพิ่งมาใหม่เนาะ มันยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว แต่ไอ้ภาษาไอ้เรื่องที่จะเอาผัวเขาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องรู้ภาษานะ เออ มันใช้ภาษาอย่างอื่น ป้าแกบอกว่า มันไม่รู้ภาษา มันคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง คือ คือที่พูดได้ดีคือพูดภาษาไทยอะ คุยกันไปคุยกันมา ลุงนี่แกก็แก่แล้วนะ แกก็เจ็ดสิบแล้ว ป้าแกก็เกือบจะเจ็ดสิบเหมือนกัน เพราะเขาแต่งงานกันมาตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆเนาะ ป้าบอกว่ามีวันหนึ่ง เออ ลุง เออ ลุงเหมือนบอกว่า เธอ ฉันว่าเธออะ อายุมาก หน้าก็เหี่ยว เฮ้ ป้าบอกว่า เอ้า เธอ เราก็อายุแก่กันแล้ว เธอก็เหี่ยว ฉันก็เหี่ยว โทษนะคะ มันผิดตรงไหนล่ะ มันมีปัญหาอะไรเหรอ เราไม่เข้าใจอะไรกันเหรอ ป้าแกถามเนาะ ลุงบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก ฉันพูดเล่นเฉยๆ ฉันพูดเล่นเฉยๆว่าเธออะเหี่ยว แล้วก็ลุงเขาบอกว่า เออ ผู้หญิงไทยเขาชอบไปทำนมกันเนาะ ป้าแกก็เริ่มเอะใจ พอน้องคนที่เข้ามาในบ้านแทบทุกวันเนี่ย ไปทำนมมา ไปทำนมมา แล้วลุงแกบอกว่า เธอไม่อยากทำมั่งเหรอ อ๋อ ป้าแกจะอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะ ป้าแกก็เลยบอกว่า เธอ ฉันก็อายุเยอะแล้ว ถ้าฉันจะทำนมตอนเนี้ย มันก็สายไปเนาะ ถ้าฉัน เอ่อ คิดว่าถ้าฉันจะทำนมตอนอายุเกือบเจ็ดสิบเนี่ย มันก็คงจะไร้ประโยชน์นะ ถ้าฉันจะทำนม มันก็หมายถึงว่า ถ้าฉันจะหาผู้ชายใหม่ ฉันอยากจะให้ผู้ชายเข้ามาหาฉัน ฉันอาจจะทำนม ป้าแกว่านะ เอาป้าแกเก่งนะเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้ ป้าแก ลุงแกก็บอกว่า เปล่าหรอก ฉันถามเธอดูว่า ตอนนี้ ผ่านไปผ่านมา ลุงออกไปข้างนอก ลุงบอกว่า ธรรมดานี่ก็จะไปซื้อของด้วยกันอะไรด้วยกันว่าเกษียณแล้วเนาะ อันนี้ลุงขอมีเวลาส่วนตัว ลุงบอกว่า เออ ฉันไปธุระ เธอไปด้วยอย่าไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเธอเบื่อ เธออย่าไปนะ เดี๋ยวเธอเบื่อ ฉัน ฉันไปข้างนอกแป๊บเดียว แล้วลุงก็หายไป สองชั่วโมง สามชั่วโมง หายไปอย่างเงี้ย แรกๆก็อาทิตย์ละวัน ต่อต่อมาก็ สองวัน สามวัน แต่น้องคนที่ว่ามาบ้านประจำอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ หายไป หายไป ป้าก็ อันนี้ความใจดีของคุณป้าเนาะ ขอโทษนะคะ <laughs> ไอ้ความใจดีของป้า ป้าก็โทรไปหา หนู เป็นยังไงลูก สบายดีไหม ทำไมเดี๋ยวนี้หนูไม่มาที่นี่เลยล่ะลูก เข้าใจกับแฟนดีไหม หรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า มีอะไรมาหาป้าได้นะ คือป้าแกเนี่ย ให้ใจหนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นห่วง กลัวเขาจะอยู่กันไม่ได้ แล้วก็น้องเขาก็คือน้องเขาช่วงที่เขามาทุกวันนะ เขาก็จะมาร้องไห้ประจำ กลัวเขาจะอยู่กันไม่ได้ แล้วจะมีปัญหา แล้วจะต้องเลิกกัน ป้าก็ห่วงมาก อยากจะไหนๆคนไทยดิ้นรนมาอยู่ที่นี่แล้วก็อยากให้อยู่ตลอดรอดฝั่ง แต่งงานแล้วมีงานมีการทำแล้วความตึงเครียดมันก็จะลดน้อยลง ในความรู้สึกของป้าเนาะ ความตึงเครียดก็จะน้อยลง ในเมื่อถ้าผู้หญิงมีงานทำ ผู้ชายก็ไปทำงาน เย็นตก ตกเย็นมามาเจอกัน ทำความเข้าใจกัน กินข้าวร่วมกัน คือเวลาที่จะพบกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็จะน้อยลง มันก็จะทำให้บางครั้ง เออ แต่ละคนมีเวลาส่วนตัวของแต่ละคนมากขึ้น อาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น นี่ความคิดของป้า น้องเขาบอกว่า ก็มีปัญหาเหมือนเดิมแหละป้า แต่ว่า เออ หนูอะคงไปหาป้าไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า เออ หนูหายออกจากบ้าน หนูไม่อยากให้แฟนหนูคิดมาก คิดว่าหนูไปหาใคร อ้าว ป้าก็บอกว่า อ้าว หนู หนูก็บอกป้า บอกแฟนสิคะลูก ว่ามาหาป้า แฟนหนูก็รู้จักป้าไม่ใช่เหรอลูก หนูกลัวเขาไม่ไว้ใจหนู อีหนูนี่ก็ประมาณสามสิบฝ่านะ ส่วนป้านี่ก็เกือบเจ็ดละ เกือบเจ็ดสิบ อีหนูสามสิบกว่าเนี่ย เขาก็ปฏิ คือปฏิเสธทุกอย่างที่ป้าเชิญชวนเนาะ เออ ป้าก็บอกว่า เออ ไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรก็โทรมาก็ได้เนาะ หนูอยู่บ้านก็ได้ แต่ว่ามีอะไรเครียดก็โทรมาหาป้าเนาะ อย่าชอบไปเดินอิเละเคขะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวรถรามันจะชนเอา จะไปไหนไปไม่ถูกก็บอกป้า ถ้าป้าช่วยได้ป้าก็จะช่วย นี่ความ ความดีของป้าเนาะ ความดีของป้า อันนี้มาทางฝ่ายด้านลุง ลุงก็หายไปบ่อยๆ หายออกจากบ้านไป กลับมาก็จะซื้อของเข้ามานั่นแหละ คือมันก็ไม่ได้ผิดปกติถึงขนาดแบบว่า กลับมา เออ ไม่ได้มีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ย คือกลับมาก็ซื้อของ ซื้อของเข้าบ้านนั่นแหละ เออ บังเอิญฉันผ่านไปซุปเปอร์มาร์เก็ต ฉันก็เลยซื้อของเข้ามา ฉันไม่อยาก เอ่อ ให้เธอต้องไปเดินซื้อของเหนื่อย ทั้งๆในชีวิตก่อนหน้านี้ ที่ทำกันประจำคือไปซื้อของด้วยกัน ลุงเข็นรถเข็น ป้าก็จะหยิบนั่นหยิบนี่ ลุงก็จ่ายตังค์ อันนี้คือเป็นชีวิตที่เขาทำกันเป็นประจำ ตอนหลังๆลุงไปคนเดียว ซื้อคนเดียว แล้วบางครั้ง มีของที่ลุงอ่ะไม่น่าจะรู้จัก เป็นของแบบ เอ่อ คิดว่า คือลุงเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็น ทีนี้ของอะไรที่มันมาจาก เอ่อ ทางอาเซียที่ว่าเขาเอามาลดราคามาอะไรอย่างเงี้ย ลุงเขาไม่รู้จักหรอกว่า อันเนี้ยมันเอามาทำอะไรได้ อันนี้มันอะไร คือไม่ ไม่รู้หรอกว่า อย่างสมมุติว่า เอ่อ สมมุติว่ามีเครื่องแกงมาขายอะไรอย่างเงี้ย แกก็ไม่รู้ว่าคือเครื่องแกง แกไม่รู้ คือแกไปกับป้าแกก็เข็นรถอย่างเดียว ตามปกติเนาะ เข็นรถอย่างเดียว อันนี้มีของแบบนี้มา ไอ้แบบนี้มาไม่ได้มีปัญหาใดๆ แต่คำพูดที่ลุงพูดที่มันมีปัญหาคือว่า เธอ อันเนี้ย เธอแกงใส่กะทิสิ อันเนี้ยจะอร่อย เพิ่มพริกไปหน่อยมันก็จะเผ็ดนิดหน่อย เอา ป้าเริ่มเอะใจ โอ้ เอ้ย ลุงทำไมรู้ถึงได้ขนาดนี้ ธรรมดานี่แกไม่เคยใส่ใจเลย เพราะป้าแกจะเป็นคนทำอาหารให้กิน แล้วเวลาทำอาหารให้กินเนี่ย ป้าแกจะอยู่ในครัวทำอาหารให้กินโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำออกไปเนี่ย ลุงแก ลุงแก คือสิ่งที่ทำออกไปให้ลุงกิน ลุงบอกอร่อย อร่อย แต่ลุงไม่รู้หรอกในนั้นน่ะใส่อะไรลงไปบ้าง ลุงแกจะไม่รู้ว่า เออ ใส่พริกกี่เม็ด หรือว่าเพิ่มพริกไปหรือเปล่า หรือว่าใส่เฉพาะเครื่องแกงที่ซื้อมา คือไอ้เครื่องแกงขวดนั้นขวดนี้อะไรเงี้ย แกไม่รู้ แต่อันนี้แกออกแนวเจาะลึก รู้ถึงรายละเอียด ป้าแกก็เลยสงสัย แต่แกยังไม่พูด แต่มีความเอะใจในใจ แต่ว่า ป้าแกคิดอยู่ในใจ แต่ว่าความคิดนิดนึงที่ออกมาในใจของป้า เอ๊ะ หรือว่าน้อง แต่ป้าก็คิดอยู่ มันจะเป็นไปได้ยังไง เด็กมันเพิ่งอายุสามสิบฝ่าเอง รุ่นลูกรุ่นหลาน มันก็มาร้องไห้ประจำที่บ้าน ลุงก็เห็น แต่ลุงเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่า เออ คือน้องเขาต้องการอะไรอะไรยังไง มีแต่ป้าอธิบายให้ฟัง ป้าก็อธิบายรู้บ้างไม่รู้บ้างเนาะ ก็คิดว่า คงจะไม่น่ามีปัญหาใดๆประมาณนี้ และแล้ววันหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งที่ว่ามากินข้าวบ้านป้าประจำ ไม่ใช่น้องคนนี้นะคะ คือป้าเนี่ยแกทำชีวิตแบบนี้มาประจำอยู่แล้วที่ว่า เออ ใครๆก็แวะเวียนมากินข้าวบ้านแกได้ ซื้อของซื้ออะไรมาให้แกทำให้กินนี่คือเป็นเรื่องปกติ มีน้องคนหนึ่งเข้ามาหาป้า มายกมือไหว้ป้า ป้า หนูขอคุยอะไรกับป้าหน่อยได้ไหม หนูกราบขอโทษป้านะ ถ้าป้าไม่เชื่อหนู ป้าอย่าด่าหนู ป้าอย่าเพิ่งเอาเรื่องหนูไปพูดให้ลุงฟัง หนูขอให้ป้าอยู่เฉยๆ แล้ววันหนึ่งหนูจะมารับป้าไปดู ป้าเริ่ม เริ่มใจไม่ดีอะ เกิดอะไรขึ้นหรือหนู เขาบอกว่าเขาเห็นลุง พาน้องคนเนี้ย ออกไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตามสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองที่ ที่ป้ากับลุงแกอยู่อะ แล้วก็เขาไม่ได้เดินกันเหมือน เหมือน เหมือนกับว่าคนรู้จักธรรมดา เขาเดินโอบกอดกัน บางครั้งก็ยังหันมา จุ๊บกัน ความลับมันไม่มีในโลกเห็นไหมคะ แล้วตอนนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า ป้า ป้าไม่ต้องเชื่อหนู ป้าอย่าเพิ่งตกใจ ป้าอย่าเพิ่งแสดงอาการอะไร เดี๋ยวหนูจะพาป้าไปดูสักวัน ให้หนูเห็นว่าเขาเริ่ม เขา เอ่อ เห็นค่าตา แล้วหนูจะรีบมารับป้าทันที เริ่มมันเริ่ม เริ่มจะแดงแล้ว ป้าเริ่มใจเสีย ป้าเริ่มคิดทบทวนกับสิ่งที่ เอ่อ เกิดขึ้นกับป้า เดี๋ยวเราจะมาเล่าตอนต่อ เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ป้าแกก็ใจเสีย แกก็มานึกทบทวนเวลาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ป้าแกก็ ลุงแกก็มานึกย้อนหลัง เออ ว่าลุงแกเปลี่ยนไปตอนไหนอะไรยังไง แล้วน้องคนนี้เริ่มเปลี่ยนไปตอนไหนอะไรยังไง ยิ่งคิดทบทวนก็ยิ่งเจ็บ เพราะป้าแกรักเหมือนลูกเหมือนหลาน เหมือนว่า เหมือนลูกหลานมาจากประเทศไทยแล้วอะไม่มีใคร ป้าก็เลย อ้าแขนรับ อ้าแขนรับ เอ่อ น้องคนนี้เนาะ คือป้าก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ได้รับนี่คือจะเป็นการทรยศกับป้าได้ขนาดนี้นะ แล้ววันนั้นก็มาถึง น้องคนที่มาบอกป้าเนาะ แกโทรมาถามว่า ป้า ลุงอยู่ไหม ป้าบอกว่าลุงไม่อยู่ ลุงออกไปอีกแล้ว ป้า ป้าแต่งตัวเดี๋ยวนี้ หนูจะไปรับป้าเดี๋ยวนี้ ป้าก็แต่งตัว แต่ใจป้าก็เต้นแบบว่า คือน้องอยู่กันมาเป็นสามสิบปีอะ ก็รักอะนะ รักมากอะ แล้วป้าก็คงไม่คิดว่า ชาตินี้ถ้ามึงไม่ดีกูจะเลิกกับมึงแล้วไปมีผัวใหม่คงไม่ใช่อะ คง คงไม่ใช่แล้ว <sighs> ป้าก็ ใจ คือใจดีสู้เสือ มันต้องเห็น ถ้าเกิดเห็นแล้วต่อไปอนาคตมันอาจจะ เขาอาจจะแยกย้ายกันไป นี่คิดเนี่ย ถ้าจับได้แล้วอาจจะแยกย้ายกันไป คิดในทางที่ไอ้นี่นะ คิดในทางที่ ที่ดีไว้ก่อน เข้าข้างตัวเองอะ ป้าแกเข้าข้างตัวเองเนาะ แกก็แก่แล้วเนาะ เออ น้องคนนั้นก็มารับไป เขาไปเดินเล่นกันในสวนสาธารณะ จับมือกันเดิน กอดกันเดิน คือ เดินไปเดินมาเดินไม่นิดก็หันมาจุ๊บกัน คือเหมือนข้าวใหม่ปลามัน คือป้าแกก็ใจสลายเนาะ เห็นแล้วอะ แกไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี น้องแกก็เลย น้องที่พาป้าแกไปก็บอกว่าเอางี้ป้า ป้าเข้าไปเดี๋ยวนี้ เข้าไป เพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มต้นหรือว่ามันบานไปถึงไหนแล้ว ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็คือให้มันจบลง เรื่องมันจะได้จบลงตรงนี้ แต่ว่าป้าต้องเสี่ยงนะ ว่ามันจะจบแบบไหน สิ่งที่จบอาจจะว่าเราไปหรือเขาไป ป้ากล้าเสี่ยงไหม ป้าก็เลยบอกว่า เอาไงเอากัน คือใจแกก็แบบว่าไม่ไหวแล้วอะนะ ใจแกไม่ไหวแล้ว แกก็เข้าไป ไปถาม เจอแกก็ถาม แกก็หาผัวแกเนาะ ที่รัก แกเรียกผัวแกนะที่รัก ฉันอยู่นี่ ลุงหันมาแกตกใจมากเลยอะ เธอมาได้ยังไง เพราะป้าแกจะไม่ไปไหนคนเดียว นอกจากมีคนไทยมารับแกออกไปแล้วก็ไปกับลุงเท่านั้น ตกใจมากเลยว่า อ้าว เธอมาได้ยังไง แต่น้องคนนั้นก็หลบไปแล้วไม่ให้ ไม่ให้เห็นว่า ว่าเป็นคนพาป้ามาเนาะ เออ ตอนนี้ส่วนน้องคนที่ว่าอยู่กับลุงอะนะ ที่ป้าแกแทบจะพูดง่ายว่าป้อนข้าวป้อนน้ำอะ ที่อยู่กับลุง เขาก็หน้าเสีย เขาก็บอกว่า อ๋อ บังเอิญหนูหลงทางลุงเขามาเจอ นี่ดูความตอแหลของคนนะคะ หนูหลงทางลุงเขามาเจอ ลุงเขาก็เลย เอ่อ จะพาหนูไปส่งบ้าน แต่สิ่งที่ป้าเขาเจอน่ะ เขาเจอในสวนสาธารณะ ป้าเขาก็บอกไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวป้ากับลุงจะไปส่งนะ ก็เลยเขาป้าก็หันไปพูดกับลุงป้า ป้าเป็นคนที่ใจเย็นเนาะ ที่รักเรากลับบ้านกันเถอะ ไปส่งน้องเขาที่บ้าน แล้วเราก็กลับบ้านกัน แต่ลุงแกก็ใจไม่ดีแล้ว แกคิดว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้ว นี่ทุกคนก็ไปด้วยกันสามคน เอาน้องคนนี้ไปส่งที่บ้าน น้องคนนี้ก็ เออ ป้าหนูจะกลับประเทศไทยแล้วนะ หนู หนูคิดว่าหนูอยู่กับแฟนหนูไม่ได้แล้ว จ้า จริงๆนะป้าก็อยากให้หนูอยู่นะ เพราะว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว การมาเมืองนอกมันก็ไม่ได้มาง่ายนะคะลูก อันนี้ก็หนูมาแล้วก็อะไรก็ต้องอดทนเอา ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรรุนแรงขึ้นมา เนาะ อยู่ประเทศไทยเราก็คือไม่รู้ว่าอยู่ประเทศไทยหนูจะสบายแค่ไหน แต่ว่าอยู่เมืองนอกถ้าเราขยันน่ะ รายได้มันก็จะมากกว่าประเทศไทย การสร้างฐานะมันก็จะง่ายฝ่า นี่คือเป็นสิ่งที่ป้าเขา ก็ยังสอนน้องเขาอยู่นะคะ ก็ยังสอนน้องอยู่ ป้าก็เมื่อไปส่งน้องเขาเสร็จป้าก็กลับบ้าน ป้าก็กลับมาถามสามีว่าที่รัก เธอมีอะไรที่จะเล่าให้ฉันฟังไหม ไม่มี ไม่มี ฉันจะมีอะไรให้เล่าให้เธอฟัง ป้าแกก็เลย งั้นฉันเริ่มเรื่องของฉันให้เธอฟังนะ ป้าแกฉลาดนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ป้าแกฉลาด ป้าบอกว่า ฉันรู้เรื่องของเธอกับน้องเนี่ยนานแล้ว ฉันเห็นเรื่องของเธอกับน้องนี่นานแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันตัดสินใจว่าอยากให้เธอรู้ว่าฉันรู้เรื่องของเธอสองคน ฉันอยากให้เธอเล่าความจริงทุกอย่างให้ฉันฟัง ฉันอยากรู้ว่าเธอจะพูดความจริงให้ฉันฟังไหม เพราะว่าเรื่องจริงที่ฉันไปเห็นกับตาที่ฉันเห็นกับตาทั้งหมดน่ะ ฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันอยากให้เธอเล่าซ้ำให้ฉันฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่ฉันเห็นกับตาเนี่ย มันไม่ผิด แล้วเราค่อยมาคุยกันว่าเราจะเอายังไงกัน ลุงแกก็ใจเสียเนาะ ฝรั่งก็ออกแนวอ่อนต่อโลกไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า เอ่อ เป็นฝรั่งที่ว่าแยบยลอะไรสักนักหนา ลุงแกก็ไม่ได้แยบยลนักหนาเนาะ แกก็ตกใจ แกก็เล่าตั้งแต่วันแรก เอ่อ ที่เขาเริ่มมีปฏิสนธิ ปฏิสนธิ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เรียกปฏิสนธิ เขาเรียกปฏิสัมพันธ์ ขอโทษ ปฏิสัมพันธ์กัน แกเล่าว่าน้องแกที่มาที่บ้านมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย น้องก็มีเรื่องทุกข์ใจร้องห่มร้องไห้มาเนี่ย เวลาที่ป้าเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำนะ เวลาผ่านไปเข้าห้องน้ำไม่กี่นาทีอ่ะ น้องก็จะขยับมานั่งข้างลุง แล้วก็มาซบอกลุงร้องไห้ บ้านป้าแกไม่ได้กว้างเนาะ พอได้ยินเสียง เอ่อ เปิดประตูห้องน้ำ น้องเขาก็จะกลับไปนั่งที่เดิม คือเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลุงเขาก็เลยบอกว่า คือมันก็มีลูบมีคลำมีจับมีอะไรกันบ้าง นะ เห็นไหม เห็นไหม เรื่องที่บอกว่า เออ ทำไม ทำไมเธอไม่ทำนม เห็นไหม มันมี มันมี มันมีเขา มันมีเขา ทุกอย่างมันมีต้นสายปลายเหตุ ลุงแกก็แบบเล่าให้ฟัง แล้วตอนนี้มันก็มีลูกมีคำกันบ้าง ตอนนี้ก็มันก็เนาะจากลุงที่แก่ไม่มีอะไร คือกับการที่ว่าเรื่องเซ็กก็อาจจะแบบว่าอยู่กับป้ามานานมันตายด้านไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันก็ยังมีอยู่ไง มันก็ยังมีอยู่ไง มันก็เริ่มคึกขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดลุงแกสำหรับลุงแกคิด ลุงแกก็เล่าตรงๆให้ป้าแกฟังว่า สำหรับฉันแล้วฉันคิดว่าเขามีใจให้ฉัน ฉันก็เลย เออ เลยนัดกันไปข้างนอก เขาไม่มีอะไรกัน แล้ว เออ คือมันก็มีอะไรกันมา ก็เป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะ อืม แล้วลุงแกก็บอกว่า ฉันก็รักเธอนะ เพราะเราอยู่กันมานาน ความผูกพันของเราอ่ะ ที่มีต่อกันอ่ะมันก็เยอะ แต่ว่า ตอนเนี้ย ฉันรักหนูคนนี้ ถ้าถามฉัน ฉันก็อยากแต่งงานกับเขา เพราะว่าเขาอยู่กับแฟนเขาอะ เขาไม่มีความสุข เขาอยู่กับฉันน่ะ เขามีความสุขที่สุดในชีวิต นะ ดูมันพูด ป้าแกบอกว่า ป้านี่ใจปิ๋วไปเลยอะ คือไม่คิดว่าคนที่จะมาแย่งสามีป้าคือ คือเด็กรุ่นลูกที่แบบว่า เข้ามากินมาอยู่ในบ้านของเราอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คือใจลุงอะ อยากให้ป้ากลับไปอยู่ประเทศไทย ฉันจะแบ่งเงินให้เธอ เพราะว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ย ยันอยู่ด้วยกันนานๆมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย เงินเกษียณถ้าเลิกกันก็คือมันก็ต้องแบ่ง ลุงแกก็มีเงินเกษียณเยอะ ลุงยอมแบ่งนะคะ ลุง ลุงยอมแบ่ง ลุงบอกว่า เออ ให้เราหย่ากันด้วยดี แล้วลุงอ่ะ จะแต่งงานกับน้องคนนี้ กับเด็กคนนี้ ลุงบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน ขอเป็นการว่า เออ ให้ป้าเนี่ย ทำเรื่องหย่า คือเราหย่ากันด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร คือ เออ เงินเกษียณก็จะ เอ่อ ยกให้ ก็เขาจะแบ่งให้ตามที่รัฐบาลแบ่งให้ ป้าแกก็ไม่ได้ค่อยรู้หนังสือเท่าไหร่ แกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ ก็จะให้ป้าแกเนี่ยกลับไปอยู่ประเทศไทย ไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย บั้นปลายชีวิตกับลูกกับหลานที่ประเทศไทย ส่วนเขาพอหย่าเสร็จ เขาจะกลับไปทำเรื่องแต่งงานเอาเด็กคนนี้มา ดูสิสำหรับป้าก็คือเป็นเรื่องโหดร้ายเนาะ เป็นเรื่องโหดร้าย ป้าก็เสียใจร้องไห้ฟูมฟายก็เรื่องปกติเนาะ สำหรับว่าโดนแทงข้างหลังขนาดนี้เนาะ ถามว่ามีดสิบเล่มที่แทงมาเนี่ย จะไม่ให้ป้าแกเจ็บมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะ คือข้าวที่ ที่เด็กคนนี้กิน น้ำที่เด็กคนนี้กิน ข้าวที่น้องห่อไปกินที่บ้าน ของอะไรที่หนูอยากกินป้าทำให้ทุกอย่าง ปลอบใจทุกอย่างทำทุกอย่าง อยากจะไปไหนไปอำเภอไปอะไร ป้ากับลุงพาไปทุกอย่าง แต่ป้าแกไม่คิดว่าจะทำร้ายลุง ทำร้ายป้าแกได้ขนาดนี้ ป้าแกก็ ยอม ยอมหย่า ยอมหย่าแต่โดยดี เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ ถามว่าตอนนี้ตอนจบคือป้าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ป้าอยู่ประเทศไทย เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะขอให้ป้าสู้ แต่ป้าแกไม่สู้ แกสู้ไม่ไหว แกอายุเยอะแล้ว แกบอกว่า แกขอให้ครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งสุดท้าย และแกขอจบ เอ่อ เรื่องแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต แกจะไม่อยากเจ็บปวดเพราะเรื่องแบบนี้อีกต่อไป ป้าแกกลับไปอยู่ประเทศไทย เขาหย่ากันเรียบร้อย เอ่อ ผู้ชายคนนี้ก็ คือในขณะที่ทำเรื่องหย่ากันอะไรกันเนี่ย ลุงแกก็ส่งเสียเด็กคนนั้นนะ ส่งเสีย แล้วแล้วลุงก็กลับไป เอ่อ หย่าเสร็จ ป้ากลับไปอยู่ประเทศไทยเสร็จ ลุงแกก็ทำไปทำเรื่องเอาน้องคนนี้มา อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ เอ่อ น้องคนนี้ก็ มีผู้ชายอื่น ลุงแกก็เสียใจเนาะ เสียใจ ลุงก็เสียใจ อันนี้ว่าเป็นกรรมตามสนองที่ว่า คนที่รู้อยู่ในแวดวง อันนี้ก็จะ สมน้ำหน้าลุงที่ว่า ลุงทิ้งป้า เพราะป้าเนี่ยแก อยู่กันมาสามสิบกว่าปีอะ ก็คงจะคิดว่าแก่แล้วก็คงคิดว่าจะอยู่จนตลอดชีวิต จนถึงบั้นปลายชีวิต ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเลิกกันตอนแก่เนาะ อันนี้ป้าแกก็ เออ แกอยู่ของแกอย่างมีความสุขกับลูกกับหลานนะ แกทำใจแล้ว แต่คนที่ทุกข์ทรมานจิตใจอะ คือลุง ตอนนี้นะ ลุงแกก็ เวลาเจอคนไทยอะ ที่ว่ารู้จักกับป้าที่สนิทกับป้ามาก่อน ลุงจะร้องไห้ ร้องไห้เสียใจว่า ฉันไม่น่าทำกับเขาแบบนี้ เพราะเด็กคนนี้เขาก็ไม่อยู่ด้วยไง เขาก็ไปอยู่กับหนุ่ม เด็กสามสิบฝ่าเขาจะมาเอาทำไมกับคนแก่รุ่นนี้ ตังหมดเขาก็ไม่เอาแล้ว อันนี้ก็เป็นชีวิตอีกครอบครัวหนึ่งที่พัง เพราะผู้หญิงไทยด้วยกัน พังเพราะน้องคนหนึ่ง คนที่เข้ามากินข้าว กินปลาอยู่ในบ้านเรา กินน้ำกินข้าวอยู่ในบ้านเรา คนที่เราช่วยเหลือ นี่เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งที่ป้าคนหนึ่งที่แกได้รับ เป็นความเจ็บปวดที่ ถ้าทุกคนเข้าใจก็จะรู้ว่ามัน มันแสนสาหัสเนาะ สำหรับผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่ว่า แกไม่สามารถที่จะไปหาคนใหม่ได้แล้วอะ กับเด็กที่มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ได้ร้อยคนพันคนอะ กลับมาแย่งคนแก่ที่ ที่เขาแบบว่าป้อนข้าวป้อนน้ำเราอะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในเยอรมัน เรามาเล่าให้ทุกคนฟัง มันเป็นประสบการณ์ที่ว่าน้องๆทุกคนควรรับทราบว่าที่เนี่ย ในแง่ลบของคนที่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ต่อไปพี่จะมา พี่จะเรียกพี่ก็ได้เรียกป้าก็ได้เนาะ ต่อไปจะมาเล่าเรื่องของอีกหลายๆคนที่เกิดขึ้นในเรื่องแง่มุมแบบนี้ให้ฟังอีก แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ